มาปิดท้ายกันที่ทองคำนะครับทองคำวันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่นะครับโดยมี average point อยู่ที่ 1846.26 มี resistance หรือแนวต้านนะครับอยู่ที่ 1857 1876 และ 1887 ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1827 1816 และ 1797 ตามลำดับเช่นเดียวกัน ตัวแม่น้ำของระบบใน time frame 1ชั่วโมงนี้นะครับยังคงตัดลงอยู่ใต้เส้นเหลืองแสดงถึงแนวโน้มที่ยังคงเป็นขาลงอยู่ ตัว trend line ก็ตีลงสอดคล้องกันพอดีนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับมีการขึ้นไปแตะแม่น้ำมีการ rebound กลับขึ้นไปแตะแม่น้ำแล้วก็ ย่อกลับลงมานะครับทดสอบแม่น้ำอยู่ 3-4 รอบก็ยังไม่สามารถเบรกแม่น้ำขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ลงต่อ ราคาวันนี้เปิดต่ำกว่า average point ด้วยนะครับ เปิดต่ำกว่า average point แล้วมีการเด้งขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ตรงนี้พิจารณาดูอีกทีนะครับว่ามีโอกาสที่อาจจะลงต่อได้เลย เป้าหมายไปตามลำดับนะครับ support 1แล้วก็ถ้าหลุด support 1ลงมาได้ก็มีโอกาสลงถึง support 2ฮะซึ่งเป็น top trend ด้วยนะครับ Sto กำลังจะหักเลยฮะยังไม่ overbought นะครับแต่เริ่มทำท่าจะหักลงแล้ว หรืออีกแนวทางหนึ่งนะครับ อาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไปทดสอบ average point อีกทีหนึ่งก่อน ตลาดยังคงถูกครอบงำด้วยสภาวะการกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลกับการพิจารณาเร่งขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับแล้ววันนี้นะมีข่าว CPI ด้วยนะครับต้องระวังนิดนึง แต่คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะลดลงนะครับลองดูว่าผลออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเบื้องต้นวันนี้ให้น้ำหนักไปทาง sell กับเด้ง sell นะครับ แต่ถ้าใครจะดัก buy จังหวะเด้ง ก็ สามารถทำได้นะถ้าเรารู้ตัวแล้วก็เราสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ วางแผนดูฮะว่าตัวเองถนัดกับการเล่นแบบไหนนะครับจะตามเทรนด์ไหมหรือจะสวนเทรนด์หรือจะไปดัก sell ตามแนวต้านดัก buy ตามแนวรับก็ได้นะครับตรงนี้ลงแนวรับก็มีโอกาสเด้งได้อยู่นะครับ ถ้า sell แล้วมีการข้ามฝั่งแม่น้ำขึ้นไป อันนี้ระยะไกลนิดนึงนะครับประมาณ 1,400 จุดนะครับ คำนวณดีๆ1860 stop loss ครับ วันนี้ให้น้ำหนักไปทางลงนะครับสำหรับ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ